สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับรอคนดูครับรอคนดูก่อนนะ สวัสดีคนดู0 คนครับผม สวัสดี บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ สวัสดีครับเสี่ยต้อมครับสวัสดีครับ
แล้ว เอาอีกแล้ว ไอ้ต้นบอก
สวัสดีเสี่ยต้อมครับผมสวัสดีคนดูสาย2 คนนะพี่น้อง
สวัสดีครับ
คุณปูพี่น้องคุณปูโอ้ยวันดีๆที่บ้านสวนมันนี่ครับยิ้มได้แล้วคุณปู กินของกันแล้วเนาะไงน้อง กินของกันแล้วพี่น้องกำลังจะน้อยจีแพ็กแก้วครับ สวัสดีคนดู111 คนครับพี่น้อง ยังเอาไม่ดูยังล่ะฮะเอาไม่ดู
ยัง
อีหยังนี่
หากินไงคะ
เอา ดอกไม้นี่ที่ให้เมียมันกัน เอาคือสิหากินง่ายเดี๋ยวเสีย <laughs> เฮ้ย
หากินไงครับหัวก่อน
สวัสดีคนดู311 คน
สวัสดีค่ะติ๊กบัตรพาลุยมาเห็ดแจวค่ะพี่น้องมื้อนี้
โอ้หัวเก่งไงเนาะ
ไม่เห็นออเดอร์ซอยเพิ่นพุ่นออเดอร์หลายพี่น้อง
ฝากช่องนี้ได้ฝากช่อง
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ด้วยจ้าในช่อง YouTube ด้วยจ้าติ๊กบัตรพาลุยจ้า
ติ๊กบาสไปน้องติ๊กต่อเต่านะครับติ๊กบาสพาลุย
เขาไปติดตามไม่หลายเด้อ
อันนี้ช่องยังถึงเงียบอะไรสินี่
สวัสดีค่ะ ช่องบ่าวนอนหน้าค่ะ
<laughs> สองพันหน้า
บ่าวนอนหน้าไปนอนหมองอื่นแล้วว่าอยู่หน้าแล้ว
มัน เอาบอกเอาคือวางเส้น
วันนี้เพิ่นเขาไปในเมือง
อ๋อครับผมครับผม
เลยมีคนเดียว
อะไร <laughs> ไม่เห็นตาพี่น้องตาไม่เห็นแล้ว <laughs> ชิงเขาแซ่บได้วันนี้ คนหนวดพี่น้องคนหนวดเป็นบ้าได้พี่น้อง เป็นบ้าแล้ว ไอ้ต้อมได้ยัง เสริมท้องไหมจ้า เขาถามหน่อย
ไทยได้ดีกันไทยเนาะเดี๋ยวไทยเจ้าไทยแม่เจ้าไทยกันหนูไทย
FC ถาม FC ถามอ่ะ
ผมเลยจัดการเลย
FC ถามว่าไอ้ต้อมได้หยังเจิมท้องไหมมัน
ฮะ
ได้หยังเจิมท้องไหม FC ว่า
ได้ยัง ได้ยังได้ยังเลย เก็บไปแล้ว
เจิมบ่ได้นะ
อะไรคิดกันอะไร
เสียต้อมครับเสียต้อมเสียต้อม
อะไรคิดกันอะไร
ฮะ
คิดกันแล้ว
เอาไหม
อะไรคิดกันแล้ว
มื้อนี้พอดี มีบาดาลพี่น้องเพิ่นเจาะบาดาลใหม่ระบบเจาะบาดาลพิเศษ
ถ่ายคลิปกัน
รุ่นใหญ่นะพี่น้องเนาะอยู่ให้เบิ่งหน่อย FC โคราชจ้าขอบคุณครับผม สวัสดีคนดู707 คนครับ เจ้าของช่องก็นั่งกินข้าวออกรุ่มมวยนี่เจ้าของช่อง
ไง
ซ่องไหนจ้าเนี่ย ซ่องไหน ฮะ พี่น้อง ฮะ เปิดช่องกินกับพี่โอ๊ตจ้าไอ้ต้อมเพื่อน เจ๊หญิงพี่น้องเจ๊หญิง ไอ้อย่างนั้นเจ๊ โอ้ปันคาจะยองพี่น้องนี่ครับอาชีพหลัก กลายเป็นอาชีพหลักนะครับผม แถวนี้ลุยเรานะฮะออเดอร์ล้นหลามครับออเดอร์ล้นหลาม เจ๊ยาไปหน่อยเจ๊ยา ปิ้งปลาดุกพี่น้อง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  ปิ้งปลาดุกจากสาเลยครับข้างบ้านสวนเลยนี่
เป็นแซ่บบ่ ปิ้งปลาดุกกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี
หาใส่ไปได้แล้วแบบนี้เนาะ บนลองมากี่ข่อย ลูกสาวข่อย เอื้อยเย้ากินข้าวกันอย่างเนาะ ห่อนบ่จ้าทางพุ่นพี่น้องมื้อนี้บ่ปานใดเนาะบ่ฮ้อนปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ เลยพาพี่น้องย่างไปเบิ่งไอ้ เพิ่นเจาะบาดาลพี่น้องพุ่น นะตะข้าวเนาะ เดี๋ยวพาไปลองไปเบิ่งอ่ะ <coughs> เป็นเจาะบาดาลครับผม เจาะบาดาลที่บ้านสวนนี่เลยอีกบ่อหนึ่งนะครับผมโอ้รถวิบากแล้วพี่น้องเสียต่ำถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง หิวข่าวเลยครับผมสวัสดีคนดู820คนครับพี่น้อง บ้านสวนแล้วมื้อนี้บ้านสวนอีกแล้ว วันดีๆที่บ้านสวนครับพี่น้องผมนะครับเพิ่นกระปูนอยู่ครับ ตั้งผมก็ได้ อยากสั่งค่ะ add ไลน์ไปเลยครับผม add ไลน์ไปเลย พี่โอเป็นลูกจะคนอ๋อพี่โอเป็นลูกจะคนพี่โอเป็นลูกทั้งหมด4คนครับพี่น้อง ลูกเอาลูก ลูกไอ้เย้าครับกับแฟนเก่าเย้าคือ3คนนะครับเนาะแล้วก็ลูกโอดกับแฟนเก่าโอดมีคนหนึ่งนะครับเนาะ คือโอดเย้ามีลูกนำกัน4คนครับผม พี่น้องของแท้พี่น้องพาพี่น้องเอาเบิ้ง เป็นแซ่บพักปิ้งปลาพี่น้องปิ้งก็ดูข้างซ้ายพี่น้อง ปิ้งก็ดูข้างซ้ายครับพาพี่น้องมาเยี่ยมยามมาเบิ้ง นะ ผมก็ไม่เคยเห็นด้วยกันนี่ ผมเคยเห็นแต่รถหกล้อเก่าๆนะมาเจาะบาดาลนะพี่น้อง สวัสดีคนดูครับผม847คนนะพี่น้อง นะครับผม โอ้เครื่องเจาะแบบทันสมัยเลยนี่ เจาะบาดาลที่บ้านสวนนี่ด้วยครับผมวันนี้ เจาะอีกบ่อหนึ่งเจาะบ่อใหญ่ท่าน เป็นเจาะข้าวเดียวแล้วเครื่องมันนะ โอ้ บรรยากาศดีครับน้องจ้าแม่ครับพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ครับผม โอ้เครื่องจอสุดยอดเลย สุดยอดพี่น้องสุดยอดครับ โอ้เครื่องจอทันสมัยพี่น้องเครื่องจอทันสมัยครับผม เครื่องเจาะทันสมัยพี่น้อง ของแท้ครับของแท้เลย เครื่องเจาะแบบทันสมัยพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดแล้ว ฮอดด้ามแล้วไว้ ฮอดด้ามแล้ววะ ใกล้แล้วโอ้ใกล้แล้วครับผมทีมงานมัน ทีมงานจบแล้วพี่น้องเครื่อง ของแท้ครับของแท้ โอเคครับผม โอ้พอแล้ว โอเคครับพี่น้องฮะ ขอข้าวแล้วครับพี่น้องเนาะ ไม่ค่อยได้ยินน้องเสียงดังเนาะผม โอเคผมโอเคครับ อยากไปเที่ยวบ้านสวนนิลุยคือสิมีทุกอย่างพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่น FC เพิ่นก็มาจากอุบลเนาะครับมาจากวารินพี่น้องก็ เพิ่นมาเยี่ยมฮอดบ้านแล้วครับผมพี่น้องปักหมุดมาเลยเนาะพี่น้องเนาะปักหมุดมาเลยนะที่บ้านสวนนิลุยนะครับผมบ้านหินเหล็กไฟนะครับผมพี่น้องบ้านแพร่ผ้าอะไรครับผมมันจะขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันจะขึ้นเลย พี่น้องก็ปักหมุดมาเลยครับผมมาเยี่ยมฮอดบ้านเลยผู้ใดมีโอกาสได้มาอยากมากอะมาเลยนะครับพี่น้องเนาะเรายินดีต้อนรับครับผมน้องมากกี้สวัสดียังลูกสวัสดียังคะ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็วจะไปไหนจะไปไหนสวัสดีค่ะอยู่ไหนไปเล่นเล่นเล่นอยู่ไหนเล่นกับใครเล่นกับพี่เฟสเหรอ ขี่อ้อมไปอ้อมมา <laughs> ลูกควายไปลองเอ้ย ขี่ระวังดีเราเลยขี่ควายนะ อย่าไปขี่เปลี่ยนเส้นนะลูกเปลี่ยนเส้น เสียต้อมครับเสียต้อม อยู่ใกล้อยู่ใกล้ใกล้กันอยู่ สั่งแจวนะจ้าได้ครับผมสั่งแจว add ไลน์ไปเลยครับผมปักหมุดให้นะครับ add ไลน์ไปที่ @066 add ไลน์ไปที่ @066LJSKU ครับพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดูบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศน่าอยู่ป่ะครับ บรรยากาศน่าอยู่ป่ะพี่น้องเอ้ย มากี้ลูกใคร บรรยากาศบ้านสวนพี่น้อง สวัสดีคุณดู621คนครับพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสนะครับเนาะแวะเวียนมาเยี่ยมเลยนะครับเนาะ ถึงบ้านสวนกันเลยนะฮะ น่าอยู่มากค่ะครับผมพี่น้อง นี่เป็นด้านหน้าครับผมด้านหน้าออฟฟิศนะครับออฟฟิศไหม ออฟฟิศไหมพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีคนดู598คนนะครับ โอ้เมียไผ่คุณงามแท้
ก็สิสู้มาไก่หนา
เอาใช่ ปิ้งปลาคือบอกว่านี่ปิ้งปลานี่ใครช่วยบ่นี่พี่น้องหิวของว่า ยั่วยั่วยั่วพี่น้องกัน ปิ้งปลาดุกจากคางเฮียนพี่น้องปิ้งปลาดุกจากสาคางเฮียนโอ้ยชีวิตแบบนี้หาใช้ได้พี่น้อง กรุงเทพกรุงไทยบ่มีเด้บรรยากาศแล้วนี่เนาะ ยินดีต้อนรับครับพี่น้องว่า ไปยากบ่ท่านอยากไปเยี่ยมบ่ท่าน อยากไปเยี่ยมพี่รุ่ยบ่ท่าน ปักหมุดเลยพี่น้องปักหมุดเลยนะฮะ ดูบุญดีจัง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับผม ดูอย่างนอนอยู่พี่น้อง ทุบสวัสดีนะครับทุบ ทุบ บรรยากาศบ้านสวนนิลุยชาแนลครับผม ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง มันจออยู่ช่วงไหนผม นี่ครับ กำลังหอดน้ำ เป็นตาแซ่บ <laughs> สวัสดีคนดู626คนครับครับผมพี่น้องครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์เรื่องบอกว่าสวัสดีวันวาเลนไทน์วันนี้วันวาเลนไทน์เนาะ สวัสดีวันวาเลนไทน์เลยนะฮะสวัสดี ผู้ใดสิมีแฟนกันนะครับนะขอให้ความรัก รักกันไปยืนยาวแล้วครับผมตลอดรอดฝั่งจนเป็นแก่เฒ่าเป็นตายายนะครับฝั่งล่างไปพร้อมกันนะครับผมนะ ขอให้ทุกคน สมหวังนะครับผม เอ้ยเด็กดัก เด็กดัก ขอให้พี่ยูหายเร็วนะครับขอบคุณนะครับโอ้โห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  โอ้โห เพื่อนนี่เป็นสีได้เพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อนไปละบันไปละบัน ไปละ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศนะครับผม ลูกสาวแม่ต้อมมีแต่คนสวยๆลูกเขยกันรอน้ำใจดีจ้าน่าอยู่บ้านสวนครอบครัวนี้น่ารักจ้าขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยพี่น้อง เล่นเบิดเมื่อเดี๋ยวดำตาแดดเบิดละพี่น้องหมดละเอ้ยลูกสาวอะไร อันนี้บ้านคุณปู่เนาะบ้านคุณปู่นะครับนะ บ้านคุณปู่พี่น้อง บ้านพ่ออ่ะพ่อของคุณต้อมไม่รู้ เป็นอะไรลูกรถเป็นอะไรคะ ไหน แบตจะหมดไงไปใช้แบตไปลูกไป แบบมันไม่จะเบิดนั่นภาษาอะไรเนาะอันนี้ช่องอะไรครับ อันนี้ คุณบาสนะครับผมจากช่องติ๊กบาสพาลุยพี่น้องฝากช่องนะครับไปทางไหนบัน อาบน้ำโอเคโอเค ช่องติ๊กบาสพาลุยพี่น้องตอนนี้ฝากเข้าไปติดตามรับชมช่องมานะครับแล้วตอนนี้กำลังสร้างเงินได้แล้ว โอเคครับผม สั่งแจ้งมานี่ส่งของถูกมือว่าจะเราสั่งวันนี้นะครับผม add ไลน์เข้ามาเลยนะครับที่ @066ljsku ถ้า add มาวันนี้นะครับผมเข้าแพ็คมาแรงส่งมืออื่นพี่น้องส่งมืออื่น ส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ แต่ว่าเขามาหาประมาณบ่าย 2จากลพบุรีชอบทุกคนน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ ขอบคุณนะครับผม โอ้เมียไผ่เขาพยายามเสร็จเนาะอุ้ย <laughs> พี่น้องสิว่ายอดพี่น้องสิว่ายองได้แม่เขาอย่างแหละ
เออทุกคนคลิปสามเนี่ยไม่ใหม่หรอปะ
ยัง ใช่ ดอกไม้โอ้ดอกไม้ฮะ
ที่บอกว่าเราเดี๋ยวคอยไม่เมียมาก่อนจะว่าเล่นได้
<laughs> ดอกไม้มาหอมแก้มเมียปั๊บเลย <laughs> ส้มนี้จาก FC นะครับผมจากพี่น้องเนาะเป็นมาจากอุบลราชธานีวาริน
พี่น้องมาจาก วารินชำราบนะคะขอบคุณพี่น้องเบิงมาเยี่ยมหอดหมองหอดบอนเอาบักสนมาฝากความร่างหนึ่ง
มากี้พี่น้อง นะครับผมแมนครับ พี่ยุ้ยมีพี่น้องจากคนจ่าตอบเลยค่ะคนเป็นพี่
คือสิสู้มาไกลหนาค่ะแกก็จะว่าเห็นตีนกาว่าบอก
โอ้สวย
สามคนค่ะ พี่หญิงเจใหญ่เป็นคนเล็กอันพี่สาวคนโตย่าเป็นคนกลางนี่เลยเป็นคนน้อยเป็นคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็กครับผม
นี่แต่ผู้บ้านนี่เป็นใหญ่หมู่บอก
โซล่า
คนผู้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
ยุ้ยเป็นลูกโซล่าไม่หรอกเนาะ นาเล็ก
เรา
นาเล็ก ขายอะไรครับเพิ่งมา <laughs> ขายอะไรครับเพิ่งมาขายแจ่วเอาแจ่วมาช่วยเลยเร็ว
มาเลย
เอาแจ่วมาช่วยเลย ขายแจ่วเลยขายแจ่วไปหน่อยขายแจ่ว สวัสดีคนดู715คนนะครับผมพี่น้อง
ไม่ให้หนักติดอยู่แต่ว่านี่เป็นเจียวเหนียว
ก็จะบอกพี่น้องเอา
เจียวเหนียวนะคะแบบเป็นถุงกิโลกับมีแต่ว่าสีใหญ่กว่านี้อันนี้เครื่องกิโลเครื่องกิโล200รวมส่งแต่ว่าแบบกิโลน่ะ300รวมส่งแนะนำแบบกิโลหนึ่งรวมพี่น้องคุ้ม
คุ้มครับคุ้ม
อย่าไปเลือกเครื่องกิโลสองกิโลหนึ่งรวมอันนี้แบบกระปุกนะคะกระปุกละ50 บาทมีเหนียวกับบองแต่ว่านี่เป็นเหนียวเพราะว่าบองตำม้อนอะไรแล้วเดี๋ยวจะ
จ้า
หน่อยจะสิแพ็ค เหนียวบองอันนี้กระปุกละ 50ค่าส่ง 50 บาทซ้ำกันทั้งแบบถุงทั้งแบบกระปุก
โอเคจ้า โอเคจ้า
แต่ว่าถ้าสั่ง10กระปุกขึ้นไปส่งฟรีอันนี้ถ้าสั่ง2
จ้า
กิโลขึ้นไปเขาก็ส่งฟรีส่งฟรีคือกันแต่ว่า
จ้า
ถ้าสั่ง1 ถึง 9กระปุกค่าส่ง50 บาทนะคะ
วันนี้บอกรับแฟนหรือยังเป็นไทย
เขาก็บอกแล้วไง
ตอนไหนบอกไม่ก็รู้ เร็ว
เดี๋ยวมาตัว
เอ้ยเร็ว โอเคครับพี่น้องเนาะ ไรนี่กะนะครับแล้วนำความสุขมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้เห็นกันได้ชมกันนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากปักหมุดให้เลยจ้าโอเคครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดให้เนาะ แล้วปักหมุดให้นะครับผม
ปักหมดละ
เดี๋ยวปักหมุดให้ อ้าวมันมาขืนน้องคอมเมนต์บ่ได้พี่น้องเฮ้ยไร คอมเมนต์บ่ได้
ไม่แล้ว
ใครคอมเมนต์บ่ได้
ถ้าเราไปเบิ่งมันมาบอกกัน
เออ คอมเมนต์บ่ได้คอมเมนต์บ่ได้ โอ้
หนูทำอะไรลูก
เอาได้มันขึ้นมาแล้ว โอเคครับผมปักหมุดให้แล้วนะครับ066 LJSKU นะครับผม add ไลน์เข้ามานะครับผมสั่งแจ่วทางเราได้นะครับผมเราจะแพ็คคืนนี้นะครับส่งพรุ่งนี้เช้านะครับผมถ้าผู้ใดสั่งมาเหมือนนี้พี่น้อง นะครับ โอ้ยร่มเย็นพี่น้องร่มเย็นเวื้อๆอยู่ครับเว้น คุณนะร่มเย็นร่มเย็น อะไรคะอะไร อะไรคะ หนูอะไรคะลูก
กำลังเอวแม่กำลังอยากนอนอยากกินนมนอน
เอากินนมนอนคือเล่นกับมูอยู่หัน
เรียนบนมือเมื่อยละเด้สิกินนมนอนเด้วันนี้แล้วแม่มาพี่ว่าใส่แม่รับบอเดอร์อยู่เด้มาให้มาแล้วอยู่
ว่า
หนูง่วงนอนใช่ไหมคะ เด้สั่นกัน
หนูลาก่อนก็ได้
เอาลาก่อน
ลาพี่น้องกันเลย
ลองเพลงลาที่ก่อนแม่สิเติมมามาให้กินนอนขอลาแล้วนะ
พอได้เพลงใหม่มากพอผ้าหาหล่องแรง
บอกแล้วพี่น้องอารมณ์มาจอยอยากนอนอยากกินนมนอนนะคะ
โอเคจ้าโอเคลาพี่น้องกันแล้ว
สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ไว้ซับพี่สักความพี่น้องพอกันไหม
ที่มีสุดข้างหน้านะครับเจอกันใหม่อะไรสวัสดีเบอร์อีกนะพี่น้องนะบรรยากาศครอบครัวเจอกันข้างหน้านะครับสวัสดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรียนค่ะ สวัสดีค่ะ